สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับมอสสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถคันนี้เลยนะครับเป็น Chevrolet นะครับคันนี้เป็นกระบะสีน้ำเงินนะครับใครที่มองหากระบะแต่อยากได้งวดไม่แพงนะครับต้องคันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์สิบนะครับเพียงนำแบงค์สิบมาลดเอ่อลดทันที หนึ่งแสน บาทนะครับเป็นปีไหนก็ได้เก่าขนาดไหนก็ได้นะครับขอแค่เป็นแบงค์สิบนะครับคันนี้นะครับรวมส่วนลดแล้วราคาเหลือเพียง สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้ได้เป็นสี่ประตูด้วยนะ ผ่อนงวดเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ นี่แล้วเราพาไปดูกันเลยครับรีวิวกันหน่อย ว่าคันนี้ให้อะไรกันมาบ้างนี่คันนี้เริ่มจากฝากระโปรงของเขานะครับฝากระโปรงของเขาจะเป็นทรงเรียบๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มี รอยเว้านิดหน่อยเป็นเหมือนรูปตัวยูหล่อๆแบบนี้ครับ กระจังหน้านะครับเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัดกับสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยแล้วผสมด้วยสีดำด้านตรงนี้ ส่วนโลโก้เป็นสีเหลืองโดดเด่นอย่างนี้นะครับเหลืองทอง นี่ คันนี้เป็นทะเบียนขอนแก่นนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับคันนี้ไฟยังเป็นแบบไฟหลอดนะ นี่ส่วนที่ล้อกันบ้างครับ คันนี้นะครับแต่งล้อมาให้ด้วยนะครับเป็นล้อสีเงินนะครับเป็นตัว ก้านสีดำแต่ว่าตัวกระทะเป็นสี ปัดเงาสีเงินนะครับแล้วก็มี ครอบเบรกแบมโบ้สวยๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปต่อที่กระจกเนาะกระจกตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะกระจกเป็นสีน้ำเงิน แล้วตรงด้านล่างเป็นสีดำด้านแบบนี้ นี่ที่เปิดเป็นสีน้ำเงินแบบนี้มีกุญแจ นี่เวลาเปิดประตูนะครับกระจกมันจะ เปิดลงเองด้วยนะครับเดี๋ยวสมมติถ้าเราปิดมันก็จะปิดเองนะเราดู นี่มันจะเป็นระบบของมันนะ เผื่อใครสงสัยว่าเออรถพังหรือเปล่าว่าปกติมันไม่ค่อยเห็นนะครับในรถญี่ปุ่น ไม่ค่อยมีระบบแบบนี้กัน นี่ในส่วนแผงครอบคลุมนะครับฝั่งกระจกเป็นกระจก ควบคุมแบบไฟฟ้าแล้วนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีอย่างนี้สวยๆเลยเป็นสีบอล เปิดไฟตรงนี้นะ แล้วก็ พวงมาลัยเป็นแบบธรรมดานะครับยังไม่ใช่แบบมัลติฟังก์ชันคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับเบรกเป็นแบบแมนนวล ด้ามดึงเอาคันนี้ที่วางแก้วน้ำสองจุดครับแล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้ ใหญ่ๆเก็บได้เยอะแอร์เป็นแบบปรับระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ยังไม่ใช่แบบออโต้นะมีหน้าจอมาให้นะครับคันนี้ นี่ภายในคล้ายๆ Ford นะครับ พวกการออกแบบรูปลงด้วยรูปลักษณ์คล้ายๆ Ford เลยแต่ว่าก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่ ก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียว เดี๋ยวไปดูส่วนที่เบาะหลังกันบ้าง นี่เบาะหลังก็เป็นอย่างนี้เลยเป็นเบาะ สีเอ้ยเป็นเบาะผ้าสีเทาตัดด้วยขอบสีดำ เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูนั่งสบายไหม คันนี้นั่งสบายนะครับ นี่ยืดขาได้สบายๆเลย ด้านหลังมี ตรงนี้ให้ดูไว้ ตรงนี้มีแอร์นะ มีไฟหลังครับคันนี้ แล้วก็ตรงนี้มีที่วางขวดน้ำอยู่ข้างๆนะ วางขวดน้ำเล็ก ส่วนด้านหลังครับคันนี้ มาไม่มีตรงครอบ ฝากระโปรงท้ายมาให้นะครับ จะเป็นแบบแบบนี้เลย มีรอยนิดหน่อยตามการใช้งานครับ แล้วปกติกระบะมันจะมีไออันนี้มาให้เนาะแต่คันนี้ไม่มีให้นะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อแต่งเหมือนกันนะสภาพสวยๆแบบนี้ มาดูที่ไฟท้ายไฟท้ายก็เป็นแบบหลอดนะครับโคมสีแดง นี่แล้วก็มาดูที่มีตรงนี้มีของแต่งเป็น คาร์บอนให้ด้วยนะครับสวยๆแบบนี้เลย เงาเงา ก็ เช่นเคย Chevrolet สี เหลืองเงินเอ้ยเหลืองทอง นี่อันนี้เปิดก็อย่างนี้เลย สภาพ แบบนี้นะครับมีรอยตามการใช้งานเล็กน้อย โอเค พาไปดูฝั่งคนนั่งบ้างนะครับ นี่ ทางนี้ก็เป็นนะครับเปิดปุ๊บลงปั๊บกระจก เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนนั่ง ฝั่งคนนั่งก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อืม ตรงนี้มีกระจกให้ไหมกระจกมีมาให้นะครับสวยๆแบบนี้ นี่ ไฟเปิดแบบนี้ นี่ไฟเป็นสีน้ำเงิน โอเค ตรงนี้ยังมีอันนี้ตรงนี้ไม่มีกระจกให้นะฝั่งคนขับ โอเค ดูดูเดี๋ยวกระจกมันจะปิดเองนะ ปึ๊บ นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูส่วนตัวเครื่องกันบ้างเลยนะครับว่าตัวเครื่องเป็นยังไง มีเปิดตรงนี้นะ แล้วเราก็ ดูตรงนี้ก็มีของแต่งด้วยนะครับ เปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะคันนี้ ปกติรถญี่ปุ่นมันจะชอบอยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนคันนี้ตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อย นี่ก็เป็นเปิด ฝาน้ำมัน โอเคครับสักครู่นะครับนี่เราก็ขอพักเปิดฝากระโปรงสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาต่อกันที่ภายในเครื่องกันเลย นี่มาต่อกันนะครับที่เครื่องตัวนี้นะครับเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยสภาพใหม่ๆเลยนะครับ นี่ไม่มีการตกแต่งเครื่องนะเครื่องเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับตัวนี้แรงๆเลย อันนี้ยังมีแผ่นกันความความร้อนให้นะครับสภาพยังดีๆแบบนี้เลยไม่ขาดนะครับ ไม่ตกท้องช้างนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้ครับรับประกันโครงสร้างเดิมครับทางร้านเรา รับรองไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับไม่มีชนหนักจมน้ำกอกใหม่มาแน่นอนครับ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยดูที่คานหน้าครับ อืม ประมาณนี้เลยครับนี่ไฟก็เป็นไฟเดิมๆเลยนะครับไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน อืม จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกระบะในงบ สามแสน กว่าบาทของเรานะครับใครที่อยากได้กระบะสี่ประตูแต่ผ่อนไม่แพงนะครับคันนี้เลย Chevrolet นะครับคันนี้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผ่อนเพียง งวดเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้น ใครที่มองหากระบะราคาไม่แรงต้องคันนี้เลยครับใครสนใจติดต่อมาได้ที่ แอท หนึ่งสองสาม จี นะครับหรือถ้าใครสนใจเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับร้านเราอยู่ขอนแก่นนะครับชื่อบริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะอยู่ถนนมะลิวัลย์นะครับใครที่เคยเข้ามาที่เซ็นทรัลขอนแก่นนี้ต้องเห็นร้านเราแน่นอนครับเพราะร้านเราอยู่ติดกับสี่แยกเซ็นทรัลเลยนะครับถ้าขี่เข้ามาเห็นแน่นอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ